สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง Talk with P และในวันนี้ผมจะขอพาทุกท่านออกเดินทางไปสัมผัสกับเรื่องราวความประทับใจเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่ของครอบครัวชาวเกาหลีหัวใจไทยครอบครัวหนึ่ง ณ เมือง hatyai ดินแดนแห่งของอร่อยและผู้คนที่เป็นมิตร นี่คือบันทึกการเดินทางที่ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยว แต่คือการค้นพบความงดงามของน้ำใจครับ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ระหว่างการขับรถ ท่ามกลางบรรยากาศที่สดใส ครอบครัวนี้ได้สะดุดตากับร้านกาแฟเล็กๆ ริมทางร้านหนึ่ง ด้วยความน่ารักของร้านทำให้พวกเขาตัดสินใจแวะพัก สั่งกาแฟอเมริกาโน่และชาไทยเย็น สิ่งที่น่าประทับใจแรกที่ได้เห็นคือ ความพิถีพิถันของเจ้าของร้าน แม้จะไม่มีเครื่องเอสเปรสโซ่ราคาแพง แต่พี่คนขายค่อยๆ บรรจงดริปกาแฟทีละแก้วอย่างตั้งใจ ภาพน้ำร้อนที่ไหลผ่านผงกาแฟ ส่งกลิ่นหอมกรุ่นไปทั่ว เป็นความเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยความใส่ใจจริง ๆ ครับ และเมื่อเครื่องดื่มมาเสิร์ฟ ทั้งรสชาติที่กลมกล่อม และราคาที่ย่อมเยา เพียง เก้าสิบ บาทสำหรับ สอง แก้ว ก็ทำให้การเริ่มต้นทริปนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มครับ มื้อต่อมาเป็นการเปิดประสบการณ์รสชาติท้องถิ่นกับเมนูหมี่ฮกเกี้ยน และบะหมี่ผัดซีอิ๊ว ความพิเศษอยู่ที่น้ำซุปสีแดงรสเข้มข้น และเนื้อหมูชิ้นโตที่ตุ๋นจนนุ่มแทบละลายในปาก ผัดซีอิ๊วที่มีกลิ่นหอมกระทะเตะจมูก ทุกคนในครอบครัวต่างเพลิดเพลินกับอาหารตรงหน้า เด็กๆ กินกันอย่างเอร็ดอร่อย เป็นภาพที่สะท้อนถึงความสุขง่ายๆ ที่หาได้จากอาหารอร่อยๆ ในราคาสบายกระเป๋าครับ เช้าวันรุ่งขึ้น คุณพ่อตื่นแต่เช้าตรู่ประมาณหกโมงครึ่งเพื่อออกมาเดินสูดอากาศและสัมผัสวิถีชีวิตยามเช้าของชาว hatyai บรรยากาศยามเช้าของที่นี่ช่างมีชีวิตชีวา ร้านรวงต่างๆ เริ่มเปิดให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นร้านโจ๊ก ร้านข้าวหมูแดง หรือร้านหมูปิ้ง ควันจางๆ ลอยฟุ้ง พร้อมกลิ่นหอม เป็นเสน่ห์ของ street food เมืองไทยที่หาที่ไหนไม่ได้ การได้เห็นผู้คนออกมาใช้ชีวิตด้วยรอยยิ้มทำให้วันใหม่เริ่มต้นด้วยพลังงานบวกอย่างเปี่ยมล้นครับ มื้อเช้าวันนี้ ครอบครัวเลือกทานก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด ทั้งแบบน้ำตกเข้มข้นและแบบแห้งคลุกคลิก รสชาติที่ปรุงมาอย่างลงตัวแทบไม่ต้องปรุงเพิ่มทำให้ทุกคนเจริญอาหารกันมาก และเมื่อทานข้าวเสร็จก็ต้องต่อด้วยของหวาน โรตีร้านข้างๆ ครับ สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดในฉากนี้ ไม่ใช่แค่ความกรอบหวานของโรตีกล้วย แต่คือความจำครับ พี่เจ้าของร้านจำครอบครัวนี้ได้จากการมาเยือนครั้งก่อน ทักทายด้วยรอยยิ้มแห่งความคุ้นเคยทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนได้กลับมาเยี่ยมเพื่อนเก่า มากกว่าแค่มาซื้อของกินครับ ความใส่ใจเล็กๆ นี้แหละครับ คือเสน่ห์ของคนไทย สร้างความสดชื่นระหว่างวัน ก่อนจะมุ่งหน้าไปยังสถานที่โปรดของครอบครัว นั่นคือร้านนวดแผนไทยครับ เชื่อไหมครับว่านี่เป็นครั้งที่ สี่ แล้วที่พวกเขามาเยือน hatyai และทุกครั้งต้องกลับมาที่ร้านนวดร้านเดิม เหตุผลไม่ใช่แค่เพราะราคาที่ถูกแสนถูก แต่เป็นเพราะความอบอุ่น พี่ๆพนักงานจำพวกเขาได้ ต้อนรับเด็กๆ อย่างเอ็นดู ดูแลประดุจลูกหลานทำให้เด็กๆ ร้องขออยากจะมานวดทุกวัน เป็นความผ่อนคลายทั้งกายและใจที่หาที่ไหนก็ไม่เหมือนครับ ปิดท้ายทริปด้วยเมนูมหาชน หมูปิ้งกับข้าวเหนียว ที่เด็กๆ love มาก ทานกันไปถึง สิบสอง ไม้ครับ พร้อมก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสแซ่บ แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจฟูฟ่องที่สุดในคลิปนี้ เกิดขึ้นตอนจ่ายเงินครับ คุณลุงเจ้าของร้านเห็นว่าอากาศข้างนอกร้อนจัด จึงหยิบน้ำเปล่าสองขวด ยื่นให้ครอบครัวนี้ฟรีเพื่อเอาไว้ดื่มระหว่างทาง น้ำเปล่าสองขวดอาจดูมูลค่าไม่มาก แต่มันเปี่ยมไปด้วยน้ำใจที่ประเมินค่าไม่ได้ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โดยไม่หวังผลตอบแทนนี่เอง คือคำตอบว่าทำไมชาวต่างชาติถึงหลงรักประเทศไทยครับ และนี่คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารอร่อย หรือที่เที่ยวสวยงาม แต่คือเรื่องราวของผู้คน รอยยิ้ม ความจำ ได้ความใส่ใจ และน้ำใจไมตรีที่คนไทยมอบให้แก่ผู้มาเยือน สิ่งเหล่านี้คือซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริง ที่ทำให้ใครๆ ก็อยากกลับมาเมืองไทยซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ